แน่นสวัสดีค่ะ หมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเจริญนครค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ กับช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ หมวยลี่ก็อยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ กับ Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาค่าตัวของน้องเขาจะอยู่ที่ 1,329,000 บาทค่ะ แล้วก็สีพิเศษแบบนี้สีเหลืองนะคะ บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเจ้า Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นนี้นะคะ มีอะไรติดคู่ตัวโรงงานมาบ้าง แล้วมีออปชั่นอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถของรุ่น Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นนี้กันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ เป็นไฟ Daylight Time รูปแบบ C-Cam LED นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Next Gen เลยค่ะ และยังมาพร้อมกับไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะ เป็นไฟ Magic LED ค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการปรับลำแสงอัตโนมัตินะคะ ป้องกันแยงตาค่ะ แล้วก็ยังช่วยเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อ Bi-Turbo รุ่นนี้นะคะ ต่อกันที่ การดีไซน์นะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ ตกแต่งด้วยกระจังหน้านะคะ Ford โลโก้ Ford แบบนี้เลยนะคะ สีเทากาไฟแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างเอกลักษณ์เฉพาะ Wildtrak เลยนะคะ จะเป็นกันชนหน้าแบบ Wildtrak นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่น Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน4ล้อรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองหน้ารถและกล้องมองรอบคัน 360 องศานะคะ และเซ็นเซอร์ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็มาด้วยกันถึง 4 จุดเลยค่ะ ช่วยเตือนกันชนด้านหน้าตรวจจับคนเดินข้ามถนนรวมไปถึงการช่วยเบรกอัตโนมัติอีกด้วยนะคะ และสำหรับ Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน4ล้อรุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ค่ะ และ Lane Keeping นะคะ ช่วยให้รถอยู่ในช่องทางนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของยางล้อแม็กนะคะของรุ่น Wildtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อน4ล้อรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดหน้ายางจุดที่ 255/65 R18 นะคะ พร้อมกับล้อแม็กสีดำกาไฟแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความหล่อเท่ให้กับตัวรถค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นคอยสปริงพร้อมปีกนกคู่อิสระค่ะ และในส่วนของดิสเบรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะสำหรับ Wildtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อน4ล้อรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ diff lock เฟืองท้ายแบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ Bi-Turbo ค่ะ ก็มาพร้อมกับ เทอร์โบคู่นะคะทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ ต่อกันที่หูกระจกมองข้างเลยนะคะ จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และกล้องมองรอบคันนะคะ 360 องศา ด้านล่างของหูกระจกก็จะมีไฟส่องสว่างเวลาเราเปิดลงจากรถด้วยนะคะ และยังมีการแจ้งเตือนของ Blind Spot ที่กระจกข้างอีกด้วยค่ะสำหรับหูกระจกนะคะยังสามารถเปิดและปรับไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ควบคุมได้จากประตูคนขับด้านข้างเลยนะคะ และรุ่นนี้ค่ะเป็นระบบ Smart Keyless นะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องล้วงออกมาเลยค่ะ สอดมือเพื่อทำการปลดล็อกรถนะคะแล้วก็แตะตรงนี้เพื่อทำการล็อกรถสะดวกมากๆเลยค่ะ และเอกลักษณ์เฉพาะ Wildtrak เลยนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาที่มีค่ะความยกตัวสูงขึ้นจากตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยค่ะ บันไดข้างนะคะ สี two-tone แบบนี้ติดตั้งคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อกันที่ด้านหลังเลยค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะ Wildtrak นะคะ มี roll bar นะคะ สี two-tone แบบนี้เลยค่ะ หล่อๆเท่ๆ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของช่วงล่างค่ะ รุ่น Wildtrak ตัวนี้นะคะ จะเป็นโช้ค monotube นะคะ เพิ่มความเกาะติดหนึบนุ่มถนนมากยิ่งขึ้นค่ะ และโช้คนะคะยังตั้งอยู่นอกเชสซีด้วยเพิ่มความทรงตัวได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถมั่นใจในทุกการขับขี่ได้เลยนะคะ ต่อกันที่บันไดข้างค่ะที่ติดคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เราเลยค่ะ ขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้าย LED แบบ Full Time นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยก็จะเป็นรูปแบบ LED เรียบร้อยแล้วค่ะ รมดำแบบนี้มี blind spot แจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับ Wildtrak Bi-Turbo 10 AT ขับเคลื่อน4ล้อรุ่นนี้จะมีหนังสือตัวอะคริลิกนะคะ4x4 ค่ะ แล้วก็ คำว่า Wildtrak แบบนี้นะคะ บ่งบอกชื่อรุ่นค่ะ แล้วก็สำหรับฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ กล้องมองถอยหลังนะคะ อยู่ใต้โลโก้ Ford สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะสำหรับ Wildtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อน4ล้อรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ถึง 4 จุดค่ะ ช่วยเตือนกันชนด้านหลังนะคะ เตือนขณะถอยจอดค่ะ แล้วก็ยังช่วยตรวจจับขณะออกจากช่องจอดด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์แล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในของรุ่นนี้กันเลยนะคะ เริ่มจากเบาะเลยค่ะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังค่ะ ดีไซน์ปักคำว่า Wildtrak สีเหลืองแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีเดินด้ายสีเหลืองนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นอีกด้วยค่ะสำหรับเบาะที่นั่งคนขับนะคะ สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะคะ และพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ ปรับได้ถึง 4 ทิศทาง และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีปุ่ม Cruise Control Lane Keeping นะคะ สามารถใช้งานได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนค่ะ ส่วนปุ่มทางด้านขวานี้จะเป็นปุ่มของการควบคุมของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเอง ดูจากหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบดิจิตอลนะคะ ดูง่ายสบายตาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการดีไซน์ของในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีการเดินด้ายสีเหลืองนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Wildtrak เช่นเดียวกันค่ะ หน้าจอ Sync 4A นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ สัมผัสได้ค่ะ ไม่หน่วงเลยนะคะ ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้อีกด้วย และสำหรับแอร์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับ อิสระแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างจะเป็น ที่ชาร์จไร้สายนะคะ และสายชาร์จ USB Type C อันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านไหนก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมาก ๆ ที่วางแก้วค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะคะ ถึง 6 โหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมี Four Low Four High นะคะ แล้วก็ Two High ค่ะ การขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มาต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนค่ะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนเดิมนะคะ เดินด้ายสีเหลืองเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นค่ะ แล้วก็ยังมีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วถึง 2 จุดเลยนะคะ นอกจากนี้สำหรับแอร์ด้านหลังก็มีให้ด้วยนะคะ ก็เย็นสบายฉ่ำกันทั่วทุกคนในห้องโดยสารเลยค่ะ แล้วด้านล่างจะมีปลั๊ก ไฟบ้านนะคะ แล้วก็ใช้ สายชาร์จ USB แล้วก็ Type C ค่ะ ก็ครบวงจรเลยนะคะ เป็นกระบะที่อเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมาก ๆ เลยล่ะค่ะบ้างคะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo เกียร์ออโต้ 10 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นนี้ถูกใจคุณลูกค้าอยู่หรือเปล่าคะสำหรับ Wildtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับขุมพลังค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะคะ ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 210 แรงม้าค่ะ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ พร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะถึง 6 โหมดด้วยกันค่ะ และสำหรับราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 1,329,000 บาทค่ะ สีพิเศษสีเหลืองแบบนี้บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะที่ชมแล้วชอบออปชันและชอบดีไซน์ของตัวรถรุ่น Wildtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นนี้นะคะ สามารถโทรหาเหมยลี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือว่าแอดไลน์ QR code ด้านหน้านี้นะคะ เข้ามาคุยต่อรองโปรโมชั่นและข้อเสนอต่างๆก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย